สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ นะครับ ท้าววัดห้วยด้วนนะครับรุ่นคลังสมบัตินะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นะครับเนื้อนี้เป็นลำดับที่33นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาสีเขียวสีฟ้าสีแดงนะครับผม รุ่นนี้เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อพัฒน์มีประสบการณ์ด้วยแล้วก็คนก็หากันเยอะนะครับ เก๊ก็เลยออกมาเยอะนะครับผม หลวงพ่อพัฒน์ท่านก็เป็นพระเกจิที่โด่งดังนะครับเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิม วัตถุมงคลท่านก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นหนึ่งในจตุโลกบาลนะครับที่มั่งมีด้วยทรัพย์สินผู้ผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ ท่านปรากฏอยู่ทั้งความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์แล้วก็ศาสนาพุทธด้วยนะครับผม นะครับเป็นผู้พิทักษ์เป็นเทพพิทักษ์ศาสนาพุทธนะครับผม นะครับพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็บอกว่าท่านเป็นอริยบุคคลชั้นโสดาบันด้วยนะครับผม เหรียญนี้สวยมากนะครับผม ของเก๊ก็จะไม่ชัดแล้วก็ไม่สวยนะ ทำเลือนๆสู้ไม่ได้ครับคนละเรื่องนะครับเกาะแต่กระแส นะครับข้างหลังก็จะมีหมายเลขโค้ด นะ ตรงนี้440แล้วก็โชคดีแล้วก็ตอกพอพัดพอพานพัดนะครับผม ของเก๊เลือนๆนะครับพอถอดพิมพ์มานะฮะ ก็จะเลือนๆมองดูปุ๊บก็รู้นะว่าเก๊ ตอบยังขี้เกียจจะตอบนะฮะ คงไม่น่ามาถ่ายนะครับดูปุ๊บก็รู้แล้วนะฮะ รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับออกในปี62นะครับรายการนี้ ลำดับที่33แล้วก็นอกจากประสบการณ์เรื่องของอุบัติเหตุป้องกันภัยแล้วเนี่ยก็คนก็ถูกหวยอะไรกันเยอะนะบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์ นะครับ สนใจก็รีบติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับรายการนี้ นะครับผมถ้าสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ